ไอ้โจมึงคิดยังไงออกรุ่นนั้นน่ะ คิดอะไรอ่ะ
อุ้ย
เอาก็อูรุตไง ก็อูรุตไง
ไม่หมายถึงแบบไม่แวะไม่แวะอย่างอื่นสักนิดนึงอ่ะ
ไอ้ดับไม่ช่วยเลยไอ้ดับปล่อยโดนจับ
ตอนแรกผมจะไปเอา FE ผมจะไปเอา BM 330E แล้วผมจะไปเอา Civic แล้วผมจะเอา City ตอนแรกอ่ะ
อ่าฮะ
แล้วผมมาคิดไปคิดมาผมก็เลย
คือถ้ากูแนะนำเอากูพูดตรงๆนะ กูแนะนำมึงจากใจเลยนะ มึงอย่าแต่ง มึงห้ามแต่งเลยคันเนี้ย เชื่อกู เชื่อกู
ผมใส่แค่แม็ก
เออนั่นแหละแต่แค่แม็ก เชื่อกู มันอาจจะหล่อในสายตามึงอ่ะ ในมุมของกูอ่ะ อย่าแต่งเลย
เขาบอกว่า
เดิมๆมาสวยสุดแล้ว
ถ้าเดิมๆยอมเดินดีกว่าพี่
ตอนนี้มือสองเหลือ200,000อ่ะ
ไม่รู้ว่าสักวันพี่ตีสักวันผมขอล้มยักษ์อ่ะกูขอแซงเลยแบ็คการเลนในสารยา
เฮ้ย
รถกูสู้มึงไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย รถมึงมันแรงกว่ารถไฟฟ้า
คำโกหก10ระดับคำโกหกขอแซง
กูไม่เอาไอ้เหี้ย
10ระดับคำโกหก ขอแซงไม่ได้หน่อย
รถติดอ่ะรถติด
เอางี้กูไม่ได้อยากขิงมึงนะ เดี๋ยวกูไปขายล้อแล้วก็เดี๋ยวซื้อรถรุ่นเดียวกับมึงมาแข่งกับมึงดีกว่า ง่ายกว่า
ไม่เอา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 ผมขับคนเดียวพอ
ไม่พี่จุกแต่รถพี่ มันวิ่งสุดที่แค่172
ใช่มา172เองนะเว้ยน้อง
เอารถมึงมาแข่งกูดิมึงจะได้รู้มึงมาเล่น
กูว่าเอา KR กูอะไปเจอมึงกูว่ายังแดกขาดเลยนะเว้ย
มาดิเลยมาเลยเล่นไอเรีย
มาดิมาดิมาดิ
โอ้โหไปทำเหี้ยอะไร ไม่ไปทำเหี้ยอะไรเอสเอเรียไปโดนตำรวจจับเหรอไอ้ควาย โอ้ไอ้เหี้ยนี่ที่มาท้าแข่งรถนอกถนนไอ้สัตว์โอ้ไอ้เหี้ยถนนหลวงไอ้สัตว์
เลดแอเรียเขาบอก
โอ้ไอ้เหี้ย
ผมให้ลุงนอนเบาะด้วย
โอ้เลวจัดไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี้กูว่าเอาตำรวจล่อไปสักทีไอ้เหี้ยนี่ท้าแข่งรถถนนหลวงไอ้สัตว์
เส้นไหนเส้นไหนตรงๆเมาหมด
ใบขับขี่ยังไม่มีด้วยนะ
โอ้โหไอ้เหี้ยจบจัดแล้วไอ้เหี้ย
เอ้ยเลขบวกหน่อยเจ๊ดันหน่อยเลขบวกหน่อย
พี่จุกพี่ก็เอารถพี่บัมกับรถลุงดิพี่จุกรถพี่น่า
ไม่มึงเอาไหมจุกเดี๋ยวกูไปขอพี่ตูนบอกให้จองสนามเอาไหม เดี๋ยวกูให้พวกไอ้แฟงเอาเวฟเอาเฮียอะไรมามอไซค์มาเอาป้ามึงเอาป้า มึงเอาป้า เดี๋ยวกูเอามอไซค์ไปด้วย
ตอนนี้น้ำหนักผมลงด้วย
ไม่พี่จุกพี่ลองเอ็กพี่ลองเอ็ก
เดิมพันเท่าไหร่เดิมพันเท่าไหร่เดิมพันไหม เดิมพันเปล่า
เอ็กแม็กเอ็กแม็กเอาไหม
เดินมาข้าวผัดเดินมาข้าวผัดสองจานมาดิเอา
ไม่มันถ้ามันไปกันเยอะมึงเลี้ยงหมดได้ไหมล่ะ
เอาเลี้ยงได้เอา
เดี๋ยวไปไม่เดี๋ยวไปทางแก๊งเลยสัก10 20จาน
อะไรเห็นไปกินปลากระพง
ไม่เดี๋ยวกูให้แฟงขับ KR กูก็ได้เดี๋ยวกูให้แฟงขับ KR กูก็ได้
ไม่
ไอ้แฟงขับเป็นไหมสัตว์หมอเป็นปะเนี่ย
เป็น
ไอ้แฟงโอ้ยไอ้แฟงเอามือสับเกียร์เลยแฟง
เก่าครับเอามือสับเกียร์
เอามือสับเกียร์
เฮ้ยแชท รถของผม KR ผมมันวิ่งได้เท่าไหร่วะ รถผมอะมันวิ่งได้เท่าไหร่วะรู้ปะ
มือตีนไปข้างหลังอะเอามือสับ
มาเลยมาเลยมึงเก่งขนาดนี้มึงเป็นตัวขับของข้อห้าแล้วไอ้สัตว์
ไม่ก็วันนี้กุ้งแช่น้ำปลาพี่จุกอ่ะกินเคี้ยวอย่างนาน
แล้วต้นมันจะสู้รถไอ้จุกได้ปะ มอไซค์อะ ต้นมันจะสู้ได้ปะ เพราะรถไฟฟ้ามันแรงมากไม่ใช่เหรอต้นอะผมไม่รู้เหมือนกันนะเรื่องรถไฟฟ้า
อยู่ปะนี่
สตาร์ทบ้างไหม ถามว่าเสร็จยังดีกว่า
ได้ไปละ
ว่าไม่ต้องถึง KR กูได้เอาซูเปอร์เอ็กหน้าบ้านกูดีกว่าเนี่ยง่ายสุด
พี่แบงค์บัตรประกันพี่เหลือเยอะไหมพี่แบงค์ขอหน่อย
เหลือใบเดียว
เหลือใบเดียวละ
เอ้ยเหลือสองใบ แต่ว่าพี่จุกไปไหนแล้ววะ
ไอ้จุกไอ้จุกไอ้จุกไปไหนแล้วไอ้จุกอะ ไอ้จุกไปไหนวะ
โอ้โหตัวนี้เสือหมอบ
มันเอาความมั่นใจมาจากไหนวะไอ้เหี้ย
ก็ตอนแรกเขาไปอ่านมาครับลุงเขาบอกว่ารถเขาวิ่ง300ครับแต่เขาอ่านผิดเหมือนเขาน่าจะไปอ่านแรงม้าครับลุงแรงม้า
มันนิวตันอะไรนั่น
ไม่แล้วถ้ามัน300จริงเครื่องมันไม่สั่นเลยเหรอ
ก็เขาเถียงไอ้แฟงแทบตายเขาบอกกูสาบานรถกูวิ่ง300
มีคลิปเถียงกันป่ะไอ้แฟงมีคลิปเถียงกันป่ะ มันเถียงมันจริงมันจังเลยเหรอมันไม่ติดขำหรอ
จริงจัง
กูคิดว่ามันติดขำนะวิ่ง300อ่ะ
ว่า BM ไม่ไหวกับเขาอ่ะ
สาบานนะครับลุงครับรถเขาไม่วิ่ง300ครับ
เขาบอกว่า BM ยังไงก็ไม่ไหวกับรถเขาอ่ะ
Eco normal อะไรของเขา
สปอร์ตอะไร
sport eco normal sport เพราะว่ากูสาบานเลยว่าโหมดสปอร์ตกูวิ่ง300 eco normal กูวิ่ง220
eco 170 normal 200
ไปแยกร้านพักผ่อนร้านเกมไม่ในเต๋
ลุงครับ
ว่าไง ว่าไง
ผมคุยด้วยหน่อยครับลุง
ว่า
คืออันเนี้ยลุงให้ผมเอาไอ้เชื่อคาเดมี่กลับมาทำได้เลยใช่ไหม
ใช่ทำเลย
ได้ครับลุงว่าผมอยากถามลุงให้ชัวร์ก่อนขอลุงอันนี้ก่อน
ไอพวกห่วยๆทำแม่งเสียชื่อหมดไอ้เหี้ย ฝากด้วย
ได้ครับลุงได้ครับ
ครับ
รวยจริงรวยกระสุนจริงกูใช้ไปวันนี้เกือบ40แม็ก บัตรประกันเหรอไปกี่รอบนี่
ไปรอบหนึ่งเหลือใบเดียวแล้ว
เดี๋ยวเอาให้
จุกโอโมดาจุกโอโมดา
ก็ขอไปแบงค์ว่าแบงค์แน่เลย
ก็เรียกในวอล
เฮ้ยวันนี้มาดริดชนะแจกเป็ดย่างนะ2 ชุด
ลุงได้ครับได้ครับ
บะหมี่เป็ดบะหมี่เป็ด
เป็ด MK ได้ไหมครับลุง
ก็เป็ด MK ไง
บะหมี่เป็ดบะหมี่เป็ด
ลุงแชมป์มาดริดเลย
ตีร้านเกมเปล่าเต๋ตีอยู่ปะเนี่ยไปแล้วไอ้เหี้ยวับเร็วจัดไปไปไปย้ายเจอกัน
สวัสดีครับ
มาดิใครจะยืนหนึ่งอ่ะ
เอ้ยเมาส์กูเป็นไรอ่ะขยับไม่ได้ รถไอ้เหี้ยจุกมันชื่ออะไรนะ รถ <laughs> หลุดจัดรถ MO เดี๋ยว C5 ความเร็ว ความเร็ว 2.2.6 วินาทีเหรอความเร็ว1ถึง100ความเร็ว1ถึง100 4 7 2 0 S 0ถึง100สำหรับรุ่นแมคลาเรนคูเป้ระยะ102.2.9มึงจะมาเจอกับแม็กกูเนี่ยนะไอ้เหี้ยจุกเอ้ย R 34 600ม้า0 100เท่าไหร่ นิสสันที่ modify ให้มีแรงม้า600แรงม้าจากเดิมโรงงานจะมีอัตราเร่ง100อยู่ที่ประมาณ 3.5 วินาที ไม่600ม้าล่ะเท่าไหร่ ม้าความเร็วอ๋อ 3.3 3.3.3 ไอ้เหี้ย KR ล่ะ KR แต่งสนาม หมายถึง KR แต่งเต็มสนาม KR เช่น Yamaha ของเรามันคืออันนี้ใช่ไหมเออรุ่น2จังหวะใช่อันนี้ละ ของสวมของผมมันคือเซวิโก้อะแต่ว่าน่าจะเหมือนกัน2จังหวะอะไรวะ speed 0ถึง100เท่าไหร่ อ้าวไอ้เชี่ยกูพิมพ์ตอบไม่ได้แล้ว อุ้ย อ๋อนี่ไง แต่งท่อ ไปโอ้ยังไงก็โดน ไอ้เฮียยังไงก็โดนถ้าโดน KR กูเนี่ย ไงก็โดน เว้ยเดิมๆเผลอเดิมๆโรงงานโดนด้วย ไอ้เหี้ย เดิมๆโรงงานโดนด้วยไอ้สัตว์ กูบอกเลยหมอบเก่งๆอ่ะไอ้เหี้ยโดนด้วยโดน KR ด้วย เผลอโดนเวฟ125ด้วยไอ้เหี้ย เวฟ125แต่ง0 ถึง 100เอาดิ ดูเวฟดิ ว่าแกก็โดนเวฟ125ถ้าแต่งแบบโหดๆเนี่ยไอ้เหี้ยถ้าแต่งแบบพอแต่งเวอร์ๆไอ้เหี้ยยังไงก็โดนเวฟอยู่ดี
โอเคพร้อมนะครับ
มันเอาความมั่นใจมาจากไหนวะไอ้จุก อุ้ย 6.11 เลยว่ะ อุ้ยมันอาจจะวาร์ปตามชื่อก็ได้นะ แรงอยู่เนี่ยหอยจุกอ่ะ ไหนขอดูดิ
ท้ายทัก นี่คือนะครับท่านผู้ชมนะหลัง โอโม
มันสวยนะเอาจริงๆอ่ะคันนี้มันสวยเดี๋ยวเว้ย สวยอยู่นะอูรุตเนี่ย
ไม่ใช่โอโมดะนะครับมีคำว่าโอโมดาอยู่นี่ด้วย
โอโมดา
ครับ EV อยู่นี่นะ
โอโมดา
กระจกตัวกรอบ L ด้วยนะสามารถที่จะปล่อยไฟให้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าได้
สวยนะ
ของเขาเนี่ยขนาด 3.3 กิโลวัตต์เลยนะโคตรเยอะอันนี้ถือว่าดี นะครับมีต้องไปลองนั่งว่าพอนั่งแล้วรู้สึกอึดอัดหรือเปล่าเพราะว่า กระจกเนี้ยมันจะเล็กกว่าบานหน้านะบานของผู้โดยสารตอนหลังนี่จะเล็กกว่าบานหน้าแต่ก็
เฮ้ยมันใหญ่เนี่ยเยี่ยสบายเนี่ย
ย
ดูล้ำดีนะ
มันก็เลยดู
ไอ้เหี้ยมันคุ้มค่ากับราคาอยู่แล้วจริงๆอ่ะรถ500,000ใช่ป่ะ500,000 600,000แต่แม่งเหมือนคือต้องบอกว่ารถ UV อ่ะ <coughs> ที่ผมเคยที่จะซื้อนะ หมายถึงอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นฮอนด้าอย่างฮอนด้ามันก็ล่อเป็นล้านกว่านะล้าน 3 ล้าน 4ใช่ป่ะ แต่คันแบบเดี๋ยวนี้รถไฟฟ้ามันถูกขึ้นเยอะเนาะแล้วก็เราสามารถขับ SUV ได้ในราคาที่ 5-6 แสนผมว่ามันก็คุ้มอยู่นะ
อึดอัดถึงแม้ว่าจะเตี้ยแต่ไม่อึดอัดเพราะมันยาวมาแบบนี้ได้อยู่
แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าแบรนด์รถไฟฟ้าคือแบรนด์อะไรดังๆอ่ะนอกจากเทสลาแล้วมีอะไรอ่ะ ไม่ค่อยรู้อ่ะโอ้โหเชี่ย โอ้โหทำไมจุ่มมันไม่เอาคันนี้วะเนี่ย อุ้ยที่คันนี้เท่กว่าเยอะเลย
P
โอ้โหคันนี้ยังสวยเลยสัตว์
จะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในกลางเดือนสิงหาคมนี้ราคาคาดการณ์นะครับต่ำกว่า
อุ้ยที่คันนี้สวยจัดเลย
700,000 บาทอยู่แล้ว แต่ว่าเราคาดว่าเปิดตัวน่าอยู่ที่ราคา 6.59 แสนบาท แข่งกับ Eco Car แข่งกับ Toyota Yaris Ativ Hybrid แข่งกับ
ไอ้เชี่ยสวยจัดเลยอ่ะเดีย
Honda City ราคาต่ำกว่ารถในกลุ่มนั้นเสียอีก แต่นี่เป็น EV 100% เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันเดี๋ยวมาดู
โอ้สวยว่ะ
ออปชันการเซนของมันนะในเรื่องฟังก์ชั้น
โอ ยเชี่ย
เลย
โอ้
เอกสาร มีช่องแอร์นะเบาะไฟ LED มาให้ใช้ได้เลยเว้ยเฮ้ย
โอ้โห ไอ้เชี่ยคันนี้ก็สวยนะถ้าเทียบไฟฟ้ากับรถไอ้จุกนะอ่ะคันเนี้ยผมให้ที่หนึ่ง ตอนเนี้ยไหนดูคันนี้ดิ เนี่ยเหรอมันคืออะไรอ่ะมันคืออันไหนอ่ะ เฮ้ยมันสวยๆเยอะอะรถไฟฟ้า GYD ต้องรุ่นอะไรอ่ะ สวยอยู่นะ ตัวเลือกแม่งเยอะเนาะเอาจริงๆอ่ะตัวเลือกรถไฟฟ้ามันเยอะนะไอ้เชี่ยจุกน่าจะทำการบ้านมาเยอะแล้วเธอทำไมถึงเลือกค่ายนั้นส่วนแสดงว่ามันต้องมีอะไรดีในค่ายนั้นๆแน่นอนเลยที่จุกมันเลือกได้คนที่จะซื้อรถสักคันอ่ะแสดงว่าต้องทำการบ้านมาเยอะเว้ยเรามาดูแบบเนี้ยเราไม่รู้หรอกว่าไหนดีหรือไม่ดี เอาจริงๆอ่ะ แสดงว่ามันต้องมีอะไรดีถึงไอ้จุกมันซื้อคันนั้นมา เพราะว่ามันน่าจะทำการบ้านเยอะแหละ แสดงว่าต้องมีอะไรดีสักอย่างหนึ่ง อันนี้เราพูดถึงในราคาไอ้นี่นะเอกเราพูดถึงในราคา500,000นะ โหอันนี้มัน1,200,000มันแพงไป อันนี้มัน1,200,000มันสวยจริงแต่ว่าเราพูดถึงใน tier ระดับ500,000 600,000ดิเพราะไอ้จุกมันซื้อมา500,000 600,000ไงไอ้พวกนี้มันเทียบกันไม่ได้หรอก ไอ้พวกนี้มันเทียบไม่ได้หรอก ถ้ามันคุยกับพี่ตูนคือพี่ตูนอ่ะรู้เรื่องรถเยอะเว้ยพี่ตูนอ่ะแสดงว่ามันต้องมีอะไรดีถึงพี่ตูนแนะนำมาพี่ตูนก็คงแนะนำแหละว่ามึงอาจจะเลือกอะไรเว้ย ไอ้จุกมันก็คงเลือกเองอ่ะ พี่ตูนก็แค่แนะนำเชื่อผมดิพี่ตูนแนะนำว่าเออคันนี้มันอาจจะเป็นอันนี้มีตัวเลือกให้เลือกเยอะแสดงว่าไอ้จุกมันก็ต้องทำการบ้านมาแล้วว่าคันนี้น่าจะดูดีที่สุดสำหรับมัน รถคันแรกอ่ะรถคันแรกอ่ะ คนที่จะซื้อรถคันแรกอ่ะคือต้องทำการบ้านเยอะเว้ย
สามารถทำประตูทำกันทางมันได้อะเก็ตปะ
หรือเรามีพออีกสองประตูป่ะล่ะพี่
สองประตูเล็กเหรอ
ใช่ถ้าสองประตูเล็กก็เร็วเลยเพิ่มมันก็ถึงด้านในฮะ
กำลังกูลังค้าแบบนึง ไม่มีเชือกแล้วเดี๋ยวเชือกหมด
มันผมว่ามันน่าจะชอบภายในอ๋อ เข้าใจอยู่ อย่างผมอะผมซื้อซีวิกมาผมอะชอบภายนอกผมอะคือวัยรุ่นสมัยเราเป็นผู้ชายเนาะพอเรามีเงินพอเรามีรายได้สักนิดนึงที่จะซื้อรถสักคันหนึ่งเราก็อยากมีรถเท่ๆ เอาไว้แต่งหล่อๆสักคันหนึ่งไว้ผมอะไม่เคยคิดถึง SUV เลยนะเว้ยตอนซื้อซีวิกคันแรกอะ แต่พอถึงมีลูกคนที่สองอะจะเริ่มคิดแล้วว่ารถคันเดียวอะมันไม่พอ หมายถึงไม่ใช่รถคันเดียวดิไอ้รถซีวิกเนี่ยมันไม่พอแน่นอนสำหรับลูกสองคนเว้ย มันอาจจะพอแหละ แต่ว่ามันจะแคบเกินไป ตอนนั้นอะที่ตัดสินใจซื้อซีวิกนะอยากแต่งสวย อยากเอาไปแต่งนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยเพราะว่าซีวิกมันสวยจริงเว้ย ในบรรดาวัยรุ่นอะเนาะใครๆก็อยากได้ซีวิกอะเอาจริงๆอะ แต่ตอนสมัยเรามันไม่มีพวกรถไฟฟ้าเยอะอะดิเนาะ
Cristiano
ไม่มีรถไฟฟ้าเยอะให้เลือกอะ
What?
ไม่มีเลยดีกว่ารถไฟฟ้า สมัยนั้นอะตอนที่ผมซื้ออะ ที่ขายไปแล้ว ที่ขายไปเหตุผลที่ขายไปที่จอดรถมันไม่พอตอนนั้นผมมีรถ5 คันอะ จอดแล้วมันสงสารรถไงผมเลยขายให้คนที่แบบว่าดูแลรถดีๆดีกว่า34 2คันนะตอนนั้นอะผมขาย34ไปคันหนึ่ง34 2 35 1เอาผาดหนึ่ง ซีวิกอีกหนึ่งก็เป็น5ไง
ทำไมเขาถึงตัดสินใจย้ายมาวะ ได้บัลลังก์ดอร์
แทง500เหรอ ไอ เทสลาไอเนี่ยเหรอมันไม่มีขายในไทยป่ะ อ๋อโหเชี่ย อ๋อ จีโหเชี่ยแม่งสวยว่ะ เท่าไหร่อ่ะราคาเท่าไหร่อ่ะ มันไม่ใช่เทสลานี่นี่ว่ะ ราคา โห1.2 ล้าน แพงอยู่นะ1.2 ล้านฟอร์ดเหรอมันคือฟอร์ดเหรอ ไม่ใช่แต่ผมมองว่ามันสมราคาอยู่นะ1.2 ล้านแต่ว่าดูคัน
เดี๋ยวนี้มาลองดูนี่
เหี้ยเย็ดแม่โคตรใหญ่
เดี๋ยวจะเข้ามาใส่เป็นชุดสเกิร์ตรอบคันนะครับ เป็นชุดสวยแค่ไหนนะครับ แล้ว BM นะครับ แท้ง3ครับ จบที่เดียว ขอบคุณครับ
โหเหี้ยใหญ่แบบใหญ่จัดเลยอะ รถไฟฟ้าแม่งล้ำว่ะไอ้เหี้ยมึงดูข้างในเดี๋ยวแม่งดูล้ำแบบ ล้ำมากอะ มันดูแบบอลังอะ
ช่วงล่างจะนุ่มนวลแล้วก็ช่วงล่างหลังจะดีดๆหน่อย ยังไม่ค่อยจะเนียนเท่าไหร่ แต่ว่าได้ความนุ่มได้ feeling ของเครื่องยนต์
ถ้าผมแนะนำนะแชท คือ ถ้าคุณซื้อรถมีรถ คันแรกสักคันหนึ่งในชีวิตนะผมแนะนำนะอย่าไปแต่ง ผมแนะนำเลย ผมแนะนำเลยครับว่า ไม่จำเป็นต้องเอาไปแต่งแรง แต่ถ้าแนะนำถ้าชอบอะแต่งสวยได้แต่อย่าไปแต่งแรงมันจะลำบากคุณภายหลังเว้ย
ไฮ
ผมว่ามีซีวิกผมแต่งแบบเต็มระบบเลย พอมันถึงต้องกินข้าวดิงจะไปเที่ยวไหนก็ ยิ่งโหลดเนี่ย ยิ่งโหลดเนี่ยโหลดให้พอประมาณได้ด้วยโหลดเยอะไม่ค่อยดี พอคุณจะไปเที่ยวไหนกับครอบครัว แล้วคุณมีรถคันเดียวอะเวลาคุณจะไปไหนคุณคือการที่มีรถโหลดเตี้ยเนี่ย คุณต้องคิดแล้วนะหนึ่งว่าคุณจะไปไหน สองคุณต้องศึกษาเส้นทางในการที่จะไป หรือไม่สิ่งที่คุณเคยไปแล้ว อันนี้คือเรื่องจริงเลยนะ เรื่องจริงที่อยากจะแนะนำมากผมเนี่ยมีประสบการณ์หลายประสบการณ์เลยที่ ใช้รถซิ่งไปเที่ยว อย่างซีวิกผมเนี่ย ตอนไปเที่ยวใช่ป่ะโหลำบากมาก สเกิร์ตจะพังบ้างแหละไอ้เหี้ยอะไรจะพังบ้างแหละ เพราะมันเตี้ยเกินเราไปเที่ยวที่เขาค้อคนเหี้ยอะไรไปเที่ยวเขาค้อแล้วแม่งขึ้นเขาโคตรสูงอะ ต้องย้อนไปดูอะ เอเที่ยวกับอาตี๋ ไหนว่ามันมีเบอร์เนี่ย ดูดิดูสภาพรถผมดิ ดูสภาพรถผมดิ เนี่ยในคลิปเนี่ย คือมันเหี้ยจริงเว้ย มันลงไม่ได้เลยอะ ติดแบบติดแง็กเลย คือเอาแค่ล้อ ท่อโช้ค แค่เนี้ยพอแล้ว แล้วก็ ไม่รู้ว่าสมัยนี้ยังจูน E85 อยู่ไหม อย่าสรรหา <coughs> จูน E85 ต่อให้มันจะแรงขึ้น ก็อย่าสรรหา เชื่อผม เอาไว้เราเชียร์บอลเว้ย
ผมเนี่ยผมรอภาพมันขึ้นอยู่ภาพมันยังไม่ขึ้น